ผมจะให้ดูเอานะครับผม มันสุดยอดขนาดไหนว้าย ขนหัวลุกครับทุกคน น้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์ขนหัวลุกตกปลากลางคืนกับน้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับผมจะมีเรื่องเล่าอะไรที่มันแบบ อย่าขนหัวลุกนะครับผมคุณผู้ชมนะฮะ พี่ๆน้าๆที่รับชม น้าทองอยู่ทางบ้าน อยู่จังหวัดไหนกดคอมเมนต์มาบอกน้าทองบ้างหน่อยนะครับฟ้าแลบด้วยด้านหลังเพราะเนี้ย ด้านหลังเป็นฟ้าแลบแป๊บๆอยู่แบบนี้นะครับผม ท่านผู้ชม จังหวะที่ผมมาลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อย นะครับ ผมมีเรื่องเล่าดีๆไม่ใช่เรื่องขนหัวลุกนะครับทุกคน นะฮะท่านผู้ชม นะฮะ จังหวะ ผมหันหลังให้เบ็ด นะครับผม แล้วเดินไปฉี่ ตรงข้างหลังเบ็ด ท่ามกลางแสงไฟที่มันมืดมิดอยู่แบบนี้ นะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชม ฟ้าแลบแป๊บๆอะไรอยู่ข้างบนเห็นไหม นะฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นแสงอะไรไหมข้างหลังผมเนี่ย มันจะมีเส้นนี้ถนนเส้นนี้มันจะมี ไฟ ลายถนน นะครับผมมันเป็นถนนคอนกรีต นะครับ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยว ดูนะทุกคนนะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับตกปลาครับน้าทองนะครับ ผมใส่ยาขนหัวลุกนะครับทุกคน แต่ผมอยู่คนเดียวขนหัวผมลุกไปหมดแล้วนะครับ นะฮะ หอบครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน ปลามันอยู่กับน้ำนะตอนนี้มันโดนเบ็ดผมแล้ว เรื่องเล่าที่ผมจะเล่าให้กับ ท่านผู้ชมรับฟังกันอยู่เนี่ย นี่ฮะ ผมเล่าถึงไหนแล้ว จังหวะที่ผมตีเบ็ดเสร็จเรียบร้อยผมก็หันหลังให้ เบ็ด ผมก็เดินไปฉี่ข้างหลังนะฮะ ท่านผู้ชม จังหวะที่ผมเดินฉี่อยู่ฮะในมือข้างขวาผม จะกำเม็ด แตงโมผมชอบแทะเมล็ดแตงโมหรือว่าเม็ด ฟักทอง ทันใดนั้นก็เกิดเสียง แบบที่เราไม่คาดคิดผมก็ไม่ตั้งใจผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับผมท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับ ตีเบ็ดไปผมตีไปยังไม่ถึง5 นาทีนะ ผมตีเบ็ดแค่3 คัน ผมจะเกี่ยวเหยื่อไว้ทั้งหมด3 คัน ตีไปบุ๊บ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 ผมก็ตั้งสายเสร็จเรียบร้อยตั้งตัวคลิกซุ้งคลิกเสียงอะไรเรียบร้อย เหตุการณ์ไม่ถึง5 นาทีจริงๆมันไม่คาดคิดทุกคน เสียงรากลอกผมนี่ดังสนั่นแป๊บแป๊บแป๊บแบบนี้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็คือคานในมือผมนี่ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูและอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังผมนี่มันคือปลานะครับทุกคน นะฮะไม่ต้องตกใจไม่ต้องขนหัวลุกมันไม่ใช่เรื่อง ผีสางนางไม้อะไรทั้งสิ้นนะครับผมการตกปลากลางคืนกับน้าทองมันสุดยอดขนาดไหน ผมอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสกับบรรยากาศ ที่มันมีอะไรที่แบบสุดยอดสุดยอด นะครับทุกคน นี่ คันนู้นผมยังไม่ได้ปลดปลานะครับ คันนู้นผมยังไม่ได้ปลดปลาเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาเอาเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาให้ดูก่อนผมก็ไม่รู้ว่า จะหยิบขึ้นมาได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับนี่ฮะรอดูนี่เห็นไหมท่ามกลางสายฝนโปรยปลายแบบนี้นะฮะฟ้าอะไรแป๊บๆเห็นนะทุกคน นะฮะท่านผู้ชม ผมอยากให้พี่ๆนะทุกท่านเข้ามาสัมผัสดูกับบรรยากาศกับการตกปลาพักผ่อนแคมปิ้งผมจะผูกเปลนอนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับทุกคน นะฮะถ้าหากพี่ๆนะท่านใดอยากมาสัมผัสมาเถอะครับ นะฮะผมน้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์ยินดี อ้าแขนรับพี่ๆนะ ทุกท่าน นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเอาปลาตัวนี้ขึ้นมาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะหยิบปลาตัวนั้นขึ้นมาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะผมเอาขึ้นยังไม่ได้ปลดตะขอเบ็ดนะ มันซัดตัวนี้ก่อนในขณะที่ผม อธิบายกับการตกปลาให้กับพี่ๆนะดูฟังด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมยกปลาตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ สะบัดปึ้งปึ้งปึ้งข้างหน้าผมเนี่ยมันน่าจะติดพุ่มนะครับ ตีหางครับทุกคน ตีหาง ซ้ายมือผม ทางด้านซ้ายมือผมตีหาง มีตีหางด้วยทุกคน และเหลือเบ็ดอยู่คันหนึ่งอีกนี่ ยังไม่โดนคันนู้นมันโดนแล้ว นะครับทุกคน ว้ายทุกคน เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ขึ้นให้ดูก่อนนะครับ ทางกลางความมืดนะครับ ว้าย ทุกคน เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ตัวเป้งๆไหม ตัวเป้งไหมครับทุกคน ปลากดแม่น้ำปราจีนบุรี นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับแขนผมให้ดู ดูครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ฮะ และผมจะหยิบอีกหนึ่งตัวขึ้นมาให้กับพี่ๆได้รับชมกันเนี่ยฮะผมยังไม่ได้ปลดนะตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ไม่น่าจะยกขึ้นนะครับทุกคน มันเป้งเกิน อ่ะนะครับ นี่ ผมใช้เบ็ดอยู่ สามคันนะครับ สองคันนะตอนนี้นะ นี่ สองคันเนี่ย สองคันในเบ็ดสองคันเนี่ย มันโดนปลาหมดแล้วนะครับ นี่ ผมจะให้ดูนะครับทุกคน นี่ ดูเอาอ่ะทุกคนอ่ะ ผมจะให้ดูอ่ะ นี่ อ่ะดูอ่ะ นี่ แบบนี้เลยนะครับผม อยากมาสัมผัสไหม คอมเมนต์มาบอกน้าทองหน่อยนะฮะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดอยากมาสัมผัสกับการตกปลากลางคืนแบบนี้มาเถอะนะครับ น้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์ยินดีอ้าแขนรับพี่ๆและน้านักตกปลาทุกท่านนะฮะ อยากมาสัมผัสบรรยากาศกับความมืดแบบนี้มาได้เลยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าทองหน่อยนะครับ นะฮะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ และคอมเมนต์มา รับชมน้าทองอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ตัวงามๆ ตัวเป้งๆแบบนี้ เจ็บนิ้วครับ นะครับผม ผมขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์และกดไลค์และกดแชร์ให้น้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ ผมขอปลดปลาก่อน สองคันโดนทั้งสองคันเลยเนี่ยนะครับผม ขอตัวปลดปลาก่อนนะครับ โอ้ย